วันนี้เป็นวันหยุดของผม ผมมักจะหาอะไรสนุกๆทำตลอด และในวันนี้ผมเลือกที่จะไปปีนหน้าผาจำลอง ทำไมมันถึงได้ร้อนอย่างนี้เนี่ย แถมยังอึดอัดอีกต่างหาก แต่เฮ้ย มันมีเสื้อ Devid V Sign นี่นา สบายแล้วเรา เสื้อยืด Devid V Sign ใส่สบายทุกการพักผ่อนจริงๆเลย <laughs>